ครับเรียนเชิญผู้ใหญ่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่เครื่องมือบูชา
ไม่ผ่านก็
ครับทุกท่านประนมมือครับ
ใช่ไร
ใส่ขนม
ใช้ได้นี่เอาเสียหุ้นใช้คนหนึ่ง
นี่ได้ได้
เอาเป็นน้ำปลา ได้อยู่
ครับขอมีโอกาสพระพร้อมกันครับกราบ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัม